ยี่โถ
วันคืนหมุนผ่าน
ข้ากลับมองว่าการที่พระสุพรรณตั้งครรภ์
ที่รัก
จะเป็นเรื่องที่ดีมากกว่า
ไร้
เพราะว่าลูกที่เกิดมาจะทำให้ชีวิตพระสุพรรณที่หงสานี่นะมั่นคงขึ้น
เพื่อไทยพอ
ใครก็มิอาจหาญกล้ากลั่นแกล้งได้อีก
ฉัตรไทย เลือดในกายทุกหยาดหยด
แต่ข้าสงสารพระสุพรรณมากกว่า
จงจำ
ที่ต้องอยู่ในสภาพกลืนไม่เข้าคายไม่ออกเช่นนี้
กี่ภพชาติยาก
เพราะหากวันใด ที่พระนเรศประกาศอิสรภาพสำเร็จ
ดาวเดือนเทิดขัตติยราช
เพลานั้น พระสุพรรณจะอยู่ที่ใด ฐานะอันใด จักเป็นชาวสยามก็ไม่ใช่ จักเป็นชาวหงสาก็ไม่ใช่อีกเช่นกัน
ก้องเกียรติกู้ศักดิ์ศรี
พระโอรสหรือพระธิดาที่เกิดมา
ยอดหญิง
ก็ไม่รู้เป็นเชื้อชาติใดกันแน่
พระบารมี
ข้าสงสารพระสุพรรณจริงๆ
ตราบกาลนิรันดร์